สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 30 สิงหาคม 2566 นะครับ สถานการณ์ของเซ็ตยังคงบวกนะครับ หลังจากปิดตลาดไปช่วงเช้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงนะครับกำลังจะเปิดตลาดช่วงบ่ายนะครับ เซตนั้นบวกอยู่ 8.30 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,577.11 จุดนะครับกำลัง sideway ขึ้นไปแล้วเป็นจังหวะสาเคสเซตขาขึ้นนะครับ MAI ก็บวกอยู่ 4.04 จุดนะครับ อยู่ที่ 49 104 400 492 จุดนะครับ จุด 492.58 จุดนะครับ ก็ยังคง sideway ขึ้นไป เช่นเดียวกันกับราคาทองคำนะครับ แม้ว่าวันนี้จะย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับ ราคายังคง sideway up ขึ้นไปที่ 1,935.40 จุดนะครับ ไม่ใช่จุดนะครับ เป็นออนต่อดอลลาร์นะครับขออภัยนะครับ ราคาน้ำมันราคาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าเงินบาทก็ยังคงบวกขึ้นนะครับ จังหวะยังคงบวกขึ้นนะครับ ทีนี้เราจะไปดูนะครับสถานการณ์ของ Top Money In นะครับใน Top 5 Money In นะครับ ใน Top 5 Money In ก็วันนี้นะครับตัวแรกที่เข้ามาอย่างงดงามนะครับมี เม็ดเงินเข้ามาถึง 386.04 M นะครับก็คือปตท EP นะครับ ซึ่งปตท EP วันนี้บวกขึ้นไป 2 บาทนะครับราคาอยู่ที่ 162 บาทนะครับ สถานการณ์ของตัวนี้ก็เหมือนกับว่ายังคง sideway แล้วก็บวกขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับยังคงยืนหยัดที่ทำกำไรต่อมานะครับ เข้าไปดูกราฟของเขาเลยนะครับ ดูที่กราฟก็จะเห็นว่าเลยขึ้นพุ่งเลยเส้น 200 วันขึ้นมานะครับแต่ว่า ราคายังบอกว่ายังเป็น sideway down นะครับแต่ว่า ถ้าเราเห็นจังหวะนี้ก็น่าจะเข้าใจได้ว่า มันเป็นการทดสอบ ครั้งที่ 2 ของการพุ่งขึ้นไปชนเส้น200วันนะครับซึ่งถ้าเป็นครั้งที่ 2 แล้วก็น่าจะ sideway ขึ้นต่อไปนะครับ เราดูนะครับจากจังหวะนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าราคานั้นขึ้นไปทดสอบเลยเส้น200วันแล้วสามารถยืนได้นะครับเหนือเส้น200วัน นะครับเพียงแต่ว่ามี parabolic SAR นั้น ยังคงยืนอยู่เหนือด้านบนนะครับยังคง sideway อยู่ด้านบนนะครับ แสดงให้เห็นว่าราคายังคงไม่ได้เป็นจังหวะขาขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเป็นขาขึ้นต้องมี เส้นไข่ปลาลงมาอยู่ด้านล่างนะครับถึงจะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปแต่ดูจากตรงนี้แล้วก็น่าจะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปได้โดยไม่ยากนะครับโดยราคาสูงสุดนั้นจะมีโอกาสไปที่ ราคา 169 บาทนะครับตอนนี้ซึ่งราคา ตอนนี้นั่นอยู่ที่ราคาล่าสุดปิดอยู่ที่ 162 บาทนะครับ จังหวะที่เป็นจังหวะขาขึ้นในช่วงจังหวะอันใกล้ๆนี้นะครับยืนยันด้วยราคา MACD นะครับชี้ขึ้นนะครับ พยายามยืนเหนือเส้น Signal นะครับแต่ว่ายืนอยู่เหนือเส้น Zero นะครับ แล้วก็ RSI ก็ยังคง sideway up ขึ้นไปอยู่ที่ 57 ถือว่ายังมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นต่อได้นะครับแต่ว่าเซตต้อง sideway ขึ้นไปด้วยนะครับเซตต้องพุ่งขึ้นไปด้วยนะครับ ช่วงจังหวะนี้ของเซตก็ยังคง sideway up ขึ้นไปเราไปดูราคาของเซตก่อนนะครับว่าเป็นจังหวะอะไรนะครับ เพื่อ ยืนยันว่าเรายังคง เก็งกำไรในช่วงจังหวะเวลานี้ได้นะครับก็คือเซต ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับ แล้วเซตจะยืน จะขึ้นไปได้นานเท่าไหร่นะครับ ก็เข้าใจว่าเซตเขายังคง sideway ขึ้นไปเพราะว่ามี parabolic SAR อยู่ด้านล่างแล้วก็มีราคาที่จะ พุ่งไปชนเส้น2และวันนะครับเส้น2และวันก็เหมือนเป็นเส้นดึงดูดกับเส้น resistance นะครับถ้าอยู่ห่างมันจะดูดเข้าไปใกล้แต่ว่าต้องอยู่ใกล้ๆกันเท่านั้นมันถึงจะดูดเข้าไปนะครับ วันนี้มี volume เข้ามาเล็กน้อยนะครับ7 billion นะครับ แล้วก็ มี MACD ยังคงชี้ขึ้นแสดงว่าราคาเซ็ตยังคง sideway ต่อไปนะครับแต่ว่าให้เราระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า RSI รู้สึกว่าขึ้นไปสูงใกล้ชน overbought มันมี2ทางก็คือว่ามันจะพุ่งขึ้นไปชนแล้วก็ราคาก็ยังคง sideway ไปด้านข้างนะครับ ราคาก็อาจจะ sideway ไปต่อนะครับ เพราะนั้นเราก็ยังคงลุ้นต่อไปในสถานการณ์แบบนี้ในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ราคาน่าจะ sideway ขึ้นไปต่อได้ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เราจะกลับไปดูนะครับ Top Money In ตัวที่ 2 ก็คือ Tisco นะครับ Tisco วันนี้บวกไป 1 บาทนะครับ Tisco วันนี้มาแรงทีเดียวบวกไป 103.50 บาทนะครับ ดู 3 เดือน 1 เดือนที่ผ่านมาแล้วก็1อาทิตย์ที่ผ่านมาดูเป็นบวกนะครับ สถานการณ์ยังคงดีเด่นนะครับราคา sideway ขึ้นมามียิวอยู่ตั้ง 7.56 มี EPS ตั้ง 4.55 นะครับแล้วก็เคยมีการปันผลที่ 2 บาทนะครับถือว่าจัดมาได้อย่างสวยงามนะครับในราคา 2 บาทนะครับสำหรับ Tisco ไปดูจังหวะของการทำเงินของเขานะครับ ยังคงมีโอกาสที่ sideway ต่อขึ้นไปแล้วก็จังหวะสูงสุดของเขาก็คือที่ราคา 104 บาทนะครับจะไปสูงสุดที่ 104 บาทตอนนี้ โอกาสราคาใกล้เข้าไปใกล้ๆแล้วครับตอนนี้อยู่ที่ 103.50 บาทนะครับ ดูจังหวะการเคลื่อนที่ของ MACD ยังคง sideway up ขึ้นไป RSI ก็ยังคงชี้ขึ้นเกิน overbought ขึ้นไปแสดงว่าแน่นอนว่าราคานั้นจะมีโอกาสขึ้นไปชนกรอบ Elevation ด้านบนแล้วก็จะ sideway down ลงมา ชนเส้น2และวันด้านล่างนะครับแล้วก็จะ sideway up ทำกำไรขึ้นไปเพราะฉะนั้นท่านที่รอเก็งกำไรหลายรอบก็ต้องรอดูจังหวะแล้วก็ใช้จังหวะในการเข้าการออกให้เป็นนะครับ สมมติว่าท่านจะเอากำไร สั้นๆนี้ท่านก็ รอให้มันเด้งขึ้นไปชนด้านบนสุดของกรอบ Relation แล้วก็รอจังหวะให้มันเด้งลงมานะครับแล้วก็พอเราซื้อในจังหวะที่มันเด้งลงมาเสร็จเราก็ทำกำไรขึ้นไปที่จุดสูงสุดของมันที่104 บาทเราก็คัดเอาออกไปนะครับคือต้องเข้าเข้าออกออกนะครับทุกคนทำได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า เราเล่นหุ้นเราเป็นนักเล่นเล่นหุ้นเราไม่ได้เป็นนักเล่นหุ้นแต่เราเป็นนักเก็งกำไรนะครับถ้าเราเก็งกำไรขาขึ้นขาลงขาลงขาขึ้นแบบนี้มันจะง่ายกว่านะครับแล้วก็การซื้อการขายปัจจุบันนี้มันไม่ได้ยากเย็นอะไรท่านสั่งซื้อเมื่อท่านต้องการซื้อท่านสั่งขายเมื่อท่านต้องการขายเพียงแต่ว่าเราต้องดูจังหวะของการซื้อการขายให้เป็นประโยชน์ ให้เกิดประโยชน์กับตัวท่านนักลงทุนที่สุดนะครับอันนี้ก็คือ Tisco นะครับ จังหวะ Tisco ของดู Time Frame Week น่าจะมีโอกาสทำกำไรต่อขึ้นไปได้อีกนะครับ Time Frame Week บอกว่าโอ้โหราคายังมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่109 บาทนะครับ106 บาท109 บาท108 บาทนะครับมีโอกาสจะ sideway ขึ้นไปได้อีกเพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากจังหวะนี้ก็โอเคถ้าเกิดว่าราคายังคง sideway ขึ้นไปเราก็ต้องกัดฟันทนถือให้ราคาทำกำไรให้กับตัวท่านนักทุนแล้วท่านก็ ขายจังหวะแรกๆที่ประมาณ9บาทนะครับ หรือไม่ใช่9บาทคือ109บาทนะครับ109บาทจะเป็นจังหวะแรกที่ทำกำไรแล้วก็ให้มันย่อตัวลงมาแล้วก็พุ่งขึ้นไปใหม่อีกรอบหนึ่งท่านก็ลองพิจารณาดูดีๆนะครับเราก็แนะเรียนให้ท่านแบบนี้นะครับถัดมาตัวที่3นะครับ MTC นะครับหรือเมืองไทยนะครับ เมืองไทย Capital นะครับ MTC นะครับก็เกี่ยวกับ Insurance นะครับ3เดือนที่ผ่านมาก็บวก1เดือนที่ผ่านมาก็ยิ่งบวกหนักขึ้นไป 18% 1อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 5% ถือว่าทำกำไรมาได้อย่างต่อเนื่องมี PE 18 เท่ามี P ทับ BV อยู่ 2.92 แล้วก็มี yield อยู่ 2.35 แล้วก็มี EPS เพียง 1.07 นะครับแล้วก็เคยมีการผ่อนผลตั้งเกือบ 1 บาทนะครับในราคา 42 บาทนะครับแตกต่างกับเมื่อสักครู่นะครับ Tisco 103 บาท แต่ว่าปันผลมากกว่านะครับอยู่ที่ 2 บาทนะครับส่วน MTC นี้ คือราคาน้อยกว่านี่ก็ลอง compare ดูนะครับว่าท่านลงทุนอย่างไรลงทุน100กว่าบาทได้กำไรเท่านี้แต่ลงทุน 42 บาทได้กำไรตั้งเกือบ 1 บาทอะไรประมาณนี้ก็ท่านก็ลอง compare ให้ถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรา ราคาวันนี้ก็บวกขึ้นไป 1.50 บาทนะครับมี Money In เข้ามา 192.30 M แล้วก็มี Value อยู่ 227 M นะครับถือว่าเข้ามาได้อย่างสวยงามแล้วก็ราคาก็พุ่งขึ้นมานะครับเข้าไปดูครับว่าจะเก็งกำไรอย่างไรนะครับจังหวะสูงสุดของการทำกำไรน่าจะพุ่งขึ้นไปที่ 43 บาทได้นะครับมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป ตอนนี้นะครับราคาปิดอยู่ที่ 42 บาทนะครับ ถือว่า sideway up ขึ้นมาแล้วก็แท่งเทียนล่าสุดของเขาบอกว่า เป็นแท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็เป็นแท่งเทียนหนาแสดงว่าในวันพรุ่งนี้มีโอกาสที่จะเปิดกระโดดมีโอกาสที่เปิดพุ่งขึ้นไปต่อนะครับแม้ว่าวันนี้มี volume เข้ามาเพียง5 6.52 million นะครับเล็กน้อยแต่ว่าจังหวะ indicator ยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ RSI ก็อยู่ที่ 66 นะครับยังสามารถ sideway ขึ้นไปต่อได้ส่วน MACD ก็ยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นจังหวะทำกำไรยังคงมีนะครับสำหรับตัว MTC ไปดู Time Frame Week เพื่อยืนยันการทำกำไรต่อไปเขาก็บอกว่ามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปแล้วก็ยังคง sideway ด้านข้างและแถมยังเป็นจังหวะ sideway up เพราะอะไรครับเนื่องจากว่ามี parabolic SAR อยู่ด้านล่าง ราคาก็ บีบเบี่ยงขึ้นไปด้านบนการบีบตัวเข้าไปหากันของ Bollinger Band แสดงว่าราคาจะพุ่งขึ้นไปได้นะครับในที่สุดนะครับเราก็ดูตรงนี้แต่ว่าประเด็นสำคัญเราต้องดูที่ F45 ด้วยนะครับไปดูใน View Code ไปดูใน F45 นะครับ ถ้าเราอยากจะดูก็คือเราก็ กดที่ตัวเขาเลยนะครับแล้วก็ มากดที่เมนูแล้วก็เข้าไปที่ View Code นะครับ ดู F45 แต่จริงๆคือถ้าเกิดตรงนี้มันยากไปเราก็มาแค่ตรงนี้แล้วก็มาดูที่เมนู News นะครับแล้วก็เลื่อนดูนะครับ F45 ว่า MTC นี้ยังคงทำกำไรได้ต่อเนื่องใช่ไหมนะครับ ราคายังคงบวกต่อไปใช่ไหม ประเด็นก็คือว่ามีไม่ว่าจะเป็น Go Back แล้วก็ Maybank กิมเองบอกว่าตอนนี้ก็คืออาจจะขายหรือว่า Go Back บอกว่าถือไว้ โอกาสราคามาที่ 36 บาทนะครับแต่โดยปัจจุบันคือราคาพุ่งเกินราคาที่กล่าวไปแล้วนะครับ ประเด็นก็คือว่าตกลงว่าก็ทำกำไรได้ต่อไปนะครับยังคงทำกำไรได้ต่อใช่ไหม เราก็ค่อยๆดูนะครับ F45 ไตรมาสที่2นะครับ ดูเหมือนว่ากำไรลดลงนะครับ ถ้าดู F45 เนี่ยกำไรเขาลดลงนะครับ เดิมทีปี 65 นั้นกำไร อยู่ที่2ล้าน7นะครับส่วนปี 66 นั้นกำไรลดลงนะครับเหลือ2ล้าน2นะครับ ก็แสดงว่าราคาก็ แพงเกินไปนะครับดูได้จากอะไรครับ ดูได้จาก P ทับ BV นะครับ P ทับ BV บอกว่า 2.292 แต่จริงๆมันก็คือไม่แพงมากเท่าไหร่นะครับถ้า BV อยู่ที่ 2.92 นะครับแต่เราก็ยืนยันด้วยกันราคายังคง sideway แล้วก็กำลังจะเปลี่ยนเทรนนะครับสำหรับตัว Time Frame Week แต่ว่า Time Frame Day นั้นก็น่าจะเปลี่ยนเทรนไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไป แล้วก็ยังคงทำกำไรได้ต่อไปนะครับก็เรียนท่านได้แบบนี้นะครับสำหรับ MTC นะครับถัดมาตัว Singer ครับวันนี้บวกขึ้นไปถึง 1.30 บาทนะครับ โดยวันนี้มีเม็ดเงินเข้ามาทั้งสิ้น 167.84 M นะครับ แล้วก็มี value อยู่ 436.58 M นะครับ ซึ่ง ถ้าดู fundamental ตอนนี้ก็ ถือว่าสวยงามนะครับ แม้ว่าไม่มี PE นะครับ ตัวนี้ก็ตอบแทนด้วยมูลค่าของราคาของทรัพย์สินนะครับของหุ้นนะครับ โดยนะครับบวกขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับใน 1 เดือนที่ผ่านมาแล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ยังคงบวกรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ มียิวอยู่ 4.88 แล้วก็มี EPS ลบนะครับ สำคัญคือมี EPS ลบอยู่ 3.98 คือกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับ เมื่อกำไรสุทธิต่อหุ้นไม่มีแต่ว่ามีการปันผลอยู่ที่ 0.26 นะครับ PE ก็มากมโหฬารนะครับ ก็ PE ตัว Singer กับ JMART น่าจะเป็น ธุรกิจคล้ายๆกัน หรือเป็นเจ้าของคนเดียวกันนะครับ วันนี้มีโอกาสราคาพุ่งขึ้นมาอย่างสวยงามนะครับ หลังจากว่าเมื่อ 2-3 เดือนที่ผ่านมาราคาทรุดฮวบลงไปนะครับแต่ก่อนหน้า 3 เดือนที่ผ่านมาก็คืออาจจะ 6 7 8 เดือนที่ผ่านมาราคาก็ หลังจากที่เคยพุ่งขึ้นไปตอนนี้ก็ย่อลงมานะครับ ทีนี้ก็กลับดีดกลับขึ้นมาด้วยกันนะครับ เข้าไปดูจังหวะของตัว ราคาก็จะเห็นว่าเดิมทีนี้เขาราคาขึ้นสูงนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ราคาย่อลงมานะครับ นั่นหมายความว่า sideway down ลงมานะครับ ตอนนี้น่าจะหมด หน้าดูจากตัวนี้ก็จะเห็นว่าน่าจะเป็นกราฟลูกที่ 5 ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กราฟลูกที่ 5 น่าจะเป็นตรงบริเวณ น่าจะเป็นบริเวณนี้นะครับ กราฟลูกที่ 5 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น จุดที่4นะครับตัวนี้จุดที่ 4 ตัวนี้เป็นจุดที่ 3 นะครับ มันก็จะเป็น 1 2 3 4 5 อะไรประมาณนี้นะครับ หมดลูกที่ 5 พอดีนะครับ จังหวะถัดไปก็จะนับ 1 ใหม่นะครับ sideway ขึ้นไปนะครับ เดิมทีมัน sideway down ใช่ไหมครับ ราคาของตัวซิงเกอร์นะครับ ทีนี้ราคาก็ sideway ขึ้นไปถึง sideway ด้านข้าง แสดงให้เห็นว่ามีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนเทรนนะครับ เมื่อเปลี่ยนเทรนขึ้นไปได้แล้วราคาก็จะค่อยๆเปลี่ยนแกน linear regression ใน sideway up ขึ้นไป แล้วราคาก็จะค่อยๆบวกขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ราคาก็มีโอกาสที่จะไปที่ 20 บาท 22 บาท ถัดไปในอนาคตนะครับ ยืนยันด้วย time frame week นะครับว่ามีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปได้หรือเปล่า time frame week ก็เอายืนยันใช้ได้เช่นเดียวกัน ยังมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไป เพราะว่ากรอบ linear regression ยังคงกว้างอยู่ แล้วก็สามารถที่จะมีโอกาสที่ราคาจะค่อยๆพุ่งขึ้นไป แล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนว่า ตัวที่มีราคาที่บ่งบอกว่ามันจะเป็นขาขึ้น เพราะว่าการบีบตัวเข้าไปหากันของ Bollinger Band นะครับ แล้วราคาเลือกข้างเป็นฝั่งขาขึ้นนะครับ เพราะว่ามันยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ราคามันก็จะ sideway ขึ้นไป โอกาสที่จะไปที่ 25 27 บาท ก็มีโอกาสที่จะ ขึ้นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ แม้ว่าวันนี้จะมีvolume เข้ามาเล็กน้อยอยู่ที่ 75.81 million นะครับ แต่ว่า MACD ยังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ เพื่อเป็นจังหวะ sideway up ในจังหวะถัดไปนะครับ RSI พุ่งขึ้นแรงนะครับ อยู่ที่ 45 นะครับ เพราะฉะนั้น จังหวะนี้เราก็เข้าเก็งกำไรไว้ตรงที่ราคาใกล้ๆ12 บาทนะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อให้ราคาสูงขึ้นไปที่ 25 บาทนะครับเป้าหมายแตกต่างกันแต่ว่า โดยรวมแล้วเราหน้าก็จะทำกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับซิงเกอร์คือถ้าเกิดเขาเป็นขาขึ้นเขาก็จะขึ้นยาวทีเดียวนะครับท่านนักลงทุนลองพิจารณาดูนะครับว่าเราจะเก็บเอาไว้เพื่อเก็งกำไรให้มันพวกบวกขึ้นไปประมาณสัก 10% แล้วค่อยพิจารณาขายอันนี้ก็ถ้าอยู่ที่ตัวท่านนักทุนเองนะครับใช้ความพิจารณาใช้สติดีๆนะครับ อย่าเพิ่งลุ่มหลงหรือมัวเมาหรือเมามันไปกับสิ่งที่เราอธิบายท่านเข้าใจดูเหมือนว่าจะมีโอกาสที่ทำกำไรขึ้นไปเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าโดยทั่วไปมันก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับอยู่ที่ท่านนักลงทุนสามารถอดทนที่จะเก็บเอากำไรช่วงระยะเวลานั้นหรือเปล่านะครับ มาที่ตัวสำคัญอีกตัวนะครับ JMART นะครับ JMART วันนี้ก็บวกขึ้นไป 0.90 นะครับ เผอิญว่าก่อนหน้านั้นก่อน 3 เดือนหน้านั้นเขาก็ลบนะครับแต่ว่า 3 เดือนใกล้ๆที่ผ่านมาเขาบวกไป 14% แล้วก็ 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไปตั้ง 35% ถือว่าเยอะทีเดียวแล้วก็ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป 8% นะครับแล้วมี PE ตั้ง118 184 เท่านะครับ แต่ก็มียิวอยู่ 4.93 นะครับแล้วก็สำคัญคือกำไรสุทธิต่อหุ้นลดนะครับติดลบ 0.60 นะครับไอ้ 0.62 นะครับแล้วก็ไม่มีการปันผลนี่คือสาเหตุที่ทำไมราคา JMART ถึง sideway down นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูจังหวะขา ของเขาเป็นยังไงนะครับเข้าไปดูในกราฟของเขานะครับ ตอนนี้ก็คือว่าเขาจะ sideway up ขึ้นไปนะครับกำลังจะเปลี่ยนเทรนนะครับเดิมทีเขาเป็น sideway down ใช่ไหมครับ หลังจากตรงนี้ก็คือเขาจะนับเป็นตัว1นะครับเป็น1นะครับ เมื่อเป็น1 1เสร็จก็จะย่อ2ขึ้น3ลง4แล้วพุ่งขึ้นไปที่5นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับจากหลักการการนับ curve หรือนับกราฟแบบนี้นะครับ เมื่อเป็นแบบนี้ราคามันต้อง sideway ไปทางอันนี้อยู่ประมาณเกือบอาทิตย์นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อเปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปเราเล่าให้ท่านฟังเหมือนแบบเดิมๆนี่แหละครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนตัวเล่าแค่นั้นเองเปลี่ยนจากตัวเดิมๆเป็นปตท.เป็นอะไรพวกนั้นแต่ตอนนี้คือมันเป็น JMART นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านลองจับจุดให้ดูว่าให้ดีนะครับว่าเรา วิจารณ์วิเคราะห์ยังไงนะครับในหุ้นเราก็จะบอกว่าแน่นอนว่าถ้ามันยังคง sideway ไปด้านข้างนานไปถึง 1 อาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์ราคากรอบ linear regression จะ sideway up ขึ้นไปนะครับก็จะทำให้เราเข้าใจได้ว่าราคาต่อไปคือเขาจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปที่ ราคาสูงสุดของกรอบ linear regression ก็คือ 30 บาทนะครับโดยตอนนี้อยู่ที่ 29 บาท 23 บาทนะครับเพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนถ้า จ้องเก็งกำไรก็อาจจะทนถือหรือว่า เข้ามาช้อนซื้อให้ราคามันพุ่งขึ้นไปที่ 30 บาทนะครับสำหรับตอนนี้ราคาที่ 23 บาทนะครับก็ถือว่าทำกำไรได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ท่านทุนลองพิจารณาดูนะครับสำหรับท่านที่มีเงินทุนหนาๆนะครับ วันนี้มี volume นะครับเข้าไป24 ล้าน 24 million นะครับ แล้วก็มี MACD นั้น ยังคงเป็นจังหวะ Sideway up นะครับแสดงให้เห็นว่าราคายังคงพุ่งขึ้นไปต่อแม้ว่านะครับแม้ว่า RSI นั้นเกิน Overbought คือเลย 70 ขึ้นไป 77 เรียบร้อยนะครับแต่ราคานะครับราคาต่างต่อจากนี้ไปเขาต้อง sideway ยืนอยู่เหนือ linear regression นะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อให้ทิศทางของ การเคลื่อนตัวของราคานั้นเปลี่ยนทิศจาก sideway down ให้เป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็เรียนท่านทุนด้วย ความจริงใจแบบนี้นะครับในทั้งหมดทั้งมวลที่เป็น Top Money In ในวันนี้นะครับของ JMART ในวันนี้มี Top Money In เข้าไป 158.55 ล้านนะครับหรือ M นะครับ โดยมี value 551.12 M นะครับก็เรียนให้ท่านทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับส่วนตัวอื่นๆท่านลองไป ลองใช้เราก็ลองดูให้เหมือนกันว่า ตัวไหนนะเหมาะเจาะว่าเหมาะสมที่จะทำกำไร แล้วก็เก็งกำไรต่อไปนะครับดูไม่ยากนะครับดูง่ายๆดูให้มีความสุขนะครับลงทุนอย่างมีความสุขก็ได้กำไรกลับมาด้วยนะครับได้ทั้งเงินได้ทั้งความสบายใจอย่าไปซีเรียสกับมันนะครับถ้าเราจับจุดได้นะครับ จับจุดการเคลื่อนตัวของราคาว่าถัดไปในอาทิตย์2อาทิตย์หรือเดือนหน้านี้ราคามันจะพุ่งขึ้นไปที่เท่าไหร่เราก็กะเก็งว่าถ้าเกิดเราเข้าจุดต่ำสุดของมันในจังหวะของ linear regression ล่างสุดแล้วเราจะทำกำไรสูงสุดให้กับ พอร์ตของเราได้ยังไงนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับยังไงก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านสมาชิกที่จะกรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนกับ Channel ของเรา Invest 789 นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปดีๆถัดไปสวัสดีครับ